ร้านราชาแบ็คโฮครับวันนี้มาแนะนำครับ Vio30 นะครับ Vio30 เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับเพิ่งนำเข้ามาเมื่อวานครับอันนี้เป็นไซส์ขนาด3ตันนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องก่อนนะครับ เครื่องยนต์สวยมากนะครับเป็นเครื่องยนต์ยันม่า3สูบนะครับเดี๋ยวกล้องมาทางนี้ครับกล้องมาทางนี้เลยเข้ามาเลย นะครับเครื่องยนต์ยันม่า3สูบนะครับนี่ครับ นี่เครื่องยนต์สวยๆแห้งๆเดิมเลยนะครับนี่ครับ3สูบสวยนะครับ นี่ครับให้ดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างเต็มนะครับสีสวยนะครับ เฟรมเต็มนะครับนี่ครับ body สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ท้ายสั้นนะครับตูดกลม นี่ดู boom arm ครับ boom arm ไม่มีร้าวเลยนะครับ boom arm ไม่มีร้าวนะครับเดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ดูครับคันนี้3ตันสวยมากนะครับ นี่สวยๆเลย นะครับ คันนี้เขาจะเป็น control น้ำมันแล้วนะครับ control น้ำมัน control สั้นคันนี้ 3,200 ชั่วโมงนะครับ 3,200 ชั่วโมง นะครับสตาร์ทง่ายๆติดง่ายๆนะครับติดง่ายๆเลย ยกตัวสบายนะครับไม่ต้องเร่งนะครับ ยกตัวสบาย นะครับ คุณสบายนะครับไม่ต้องเร่งเลย นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะ ไวมากครับรถยันม่าเป็นรถที่ทนและไวครับ ยันม่าเป็นรถที่ทนและไวนะครับ ยันม่าเป็นรถที่ทนและไวอะไรหาง่ายนะครับ Vio ทนอยู่แล้วนะครับคนใช้แมคโครเขารู้กันนะครับรุ่นนี้ นะครับ boom arm ใหญ่ยาวครับเนี่ยครับใหญ่ยาว เร็วมากครับเนี่ยครับ เร็วมาก ราคา 319,000 บาทนะครับ คุณพี่จะได้อะไรบ้างนะครับก็คือผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินนะครับเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินนะครับน้ำมันเครื่องให้นะครับ เดินไวนะครับ ดูกำลังตัวเดินนะครับดูเครื่องให้ดูตัวเดินนะครับ บิดหมุนตัวสบายนะครับ 319,000 บาทนะครับไซส์3ตันอย่างนี้คุ้มมากนะครับ ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คหลวมให้นะครับเปลี่ยนซีลกระบอกให้นะครับ เปลี่ยนซีลกระบอกให้นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนซีลกระบอกเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินนะครับ ราคานี้เอาไปพร้อมใช้เลยนะครับ เอาไปพร้อมใช้เลยนะครับนี่นะครับ 319,000 บาทนะครับ นี่ครับได้รถพร้อมใช้เลยนะครับ boom arm สวยๆนะครับใครซื้อตอนนี้นะครับผมแถมพ่นเฟรมช่วงล่างให้นะครับ แล้วก็ซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกนะครับไม่รั่วเลยนะครับ นี่ sprocket ยังหนาๆอยู่เลยนะครับ sprocket ยังหนาๆอยู่เลยนะครับคันนี้สวยมากครับ 319,000 บาทนะครับ ไปไวแน่นอนครับคันนี้ ใครสนใจนะครับร้านราชาแบ็คโฮนะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยใช้ในไทยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ นานๆมาทีนะครับ ขอบคุณมากครับ